นจังนิโคลพาทิกเกอร์ส่งกำลังใจเชียร์หนุ่มเตะบอลข้างสนามนิโคลเทริโอควงลูกชายน้องทิกเกอร์ นั่งเชียร์หนุ่มศรรามเตะฟุตบอลข้างสนามอย่างใกล้ชิดพร้อมใส่เสื้อสกรีนชื่อของตัวเองหมายเลขสองสาม หลังจากที่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ทั้งหนุ่มศรรามและนิโคลเทริโอ ก็เดินหน้าสานความสัมพันธ์กันอย่างเปิดเผยมากขึ้นมีรูปให้เห็นเวลาอยู่ด้วยกันบ่อยขึ้นและล่าสุด สาวนิโคลได้พาลูกชายน้องทิกเกอร์ไปนั่งส่งกำลังใจให้กับหนุ่มศรรามที่ขอบสนาม โดยสาวนิกกี้มีเสื้อฟุตบอลสกรีนชื่อและเบอร์ด้วยพร้อมกับลงคลิปในตอนที่หนุ่มทำประตูขึ้นนำให้กับทีมให้แฟนๆได้ชมอีกด้วยหลังจากที่ลงรูปและคลิปไปแฟนๆ ก็เข้ามากระหน่ำคอมเมนต์แซวในความน่ารักของทั้งคู่มากมายเรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักๆของคู่รักคู่ใหม่ของวงการบันเทิงที่มีออกมาให้ได้ชมกัน